ผู้นำเสนอผลงานเตรียมความพร้อมรอได้เลยนะครับ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนปิ่นเจริญ 4 เขตดอนเมือง
Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Shake your booty, shake your ass, shake your booty, shake your ass. เอา shake shake อาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วนมิลลี่นั้นอยู่จรัญธบุรี เอา เอ้ยต่อไปนี้ขอให้ everybody say hey เอา hey.